นี่ครับผมเป็นกุ้งบ้านล็อตโต้นะครับ ถ้าเราตกไม่หมดแล้วครับ เราก็จะเอาไปทอดกินกัน
เราจะเกี่ยวแบบพวงๆเลยนะฮะ วันนี้เหยื่อเรามีเยอะมากวัตถุดิบ สองกิโลได้มั้ง โอ้ยเจอแล้วครับกระพงนึกว่าออกคลองไปหมดแล้วนี่ กระโดดมาเลยครับตัวนี้ ไอตัวนี้ยาวขึ้นหน่อยนะ
ใช่ค่ะ
น่าจะพอหากินเป็น เจี๊ยบ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
นี่เราก็จะมาตกตุ้งติ้งบ่อเก้าหมื่นกันนะครับ
ใช่ค่ะด้วยเหยื่อกุ้งฝอยของล็อตโต้นะคะเมื่อคืนล็อตโต้ทักมาว่าพี่มีกุ้งฝอยเอาเปล่าถ้าเอาเดี๋ยวเช้าผมเก็บไว้ในตู้เย็นแล้วให้เปาไปเอาเพราะว่าวันนี้โต้ไปโรงเรียนค่ะ
โดย ใช่ครับ
เราก็เลยจะเอากุ้งฝอยมาตกที่บ่อเก้าหมื่นนะคะจะมาดูว่าจะได้ปลาอะไรกันบ้าง
ดูเลย นี่ครับผมเป็นกุ้งบ้านล็อตโต้นะครับ ถ้าเราตกไม่หมดแล้วครับ เราก็จะเอาไปทอดกินกัน
เราจะเกี่ยวแบบพวงๆเลยนะฮะ วันนี้เหยื่อเรามีเยอะมากวัตถุดิบ สองกิโลได้มั้ง
ตอนแล้วตอนแล้วตอนแล้ว
อืม
มองใส่อุ้ยเป็นไซส์สวยเนี่ย
ปลานิล โชว์สิ
สมบูรณ์
เท่าไหร่สี่ตัวโล
ได้เลยค่ะ อืมเดี๋ยวดินสิ ตอนนี้สายกำลังตึงไปแล้วไปแล้วตึงไปแล้วยังไงยังไม่วัด เหมือนปลาจะคาบเหยื่ออยู่นะคะตอนนี้สายเพาะสายเบนไปทางซ้าย เอฟ ซี เห็นไหมคะ เพราะหนูไม่เห็น <laughs> มาดูสายดิสีเดียวกับน้ำเลย ยอดแล้วค่ะตอนนี้ถ้าตึงรอบหนึ่งวัดแล้วนะ อ๊บนี่ไง
โอ้โหสองคนพร้อมกัน
ปลาอะไร ปลานี่เล็ก
รับแขกด้วยปลานิลครับที่นี่ ปลานิลใหญ่โดนตะข่ายหมดแล้ว ทำไมตกปลานิลที่นี่ถึงง่ายกว่าตกปลานิลที่อื่น
ปล่อยไว้
ใช่
เราอ่อยไว้นะฮะคืออ่อยหนักมาก
อ่อยไว้ ถ้าไม่อ่อยก็ไม่เข้าบ่อมันใหญ่แล้วก็บ่อก็ลึก
ใช่ และอย่างหนึ่งคือปลานิลเนี่ยมันเยอะนะครับมันเยอะกว่าแบบว่าบ่อที่เขาลงปลาไซส์ใหญ่ๆนะฮะ
เหมือนมันออกลูกใช่ไหม
อืมมันมีเยอะจริงๆมันก็เลยตกง่ายแต่เอาจริงแล้วเวลาเราไปตามบ่อเหมาตามบ่ออะไรที่แบบเขาเอาปลาไซส์สวยๆมาลงอ่ะ คือด้วยความที่จำนวนปลาเนี่ยมันน้อยแล้วก็ปลาที่ไซส์ใหญ่อ่ะการกินอาหารจะไม่เหมือนไซส์เล็กๆนะ
ใช่ค่ะ
ไซส์เล็กๆนี่กินไม่ระแวงไม่อะไร
ดึงไปคันโค้งเลย
อืมปลานิลใหญ่ๆเขาจะแบบอมพ่นอมพ่นเหยื่อไม่ถูกใจก็ไม่กินเลย
ใช่ค่ะ
เออปัดเหยื่อทิ้งนะ โอ้โหอะไรเนี่ย
คัดไซส์
อันนี้ตกปลากายหรือเปล่าเกี่ยวหาง
ถ้าถ้าถ้ามันกินตรงนี้ไงเขาเขา
ไม่ได้เลยครับเพลงนี้ขึ้นมานี่เอวไปก่อนเลย <laughs> วัยรุ่น TikTok อันเดอร์อันเดอร์เฮ้ยปี๊ดเลยเหรอ ปี๊ดเลยเหรอโอ้ย อันนี้เวลาตกได้เอาไปทำอะไรกิน
ทอด
ทอดใส่เกลือนะไซนี้ เก็บไว้กินได้หลายวัน เฮ้ย โอ้โหนึกว่าโดนอะไรแปลกๆ คือกำลังคิดอยู่นะครับว่าปลากายมันจะกินกุ้งฝอยแบบตายๆหรือเปล่านะเพราะว่าเมื่อกี้ เห็นมันขึ้นครับแต่มันขึ้นไกลเลยแล้วเหลี่ยมเนี้ยเคยมาเฝ้าปลากายอยู่นะครับแล้วตอนนั้นก็ประสบความสำเร็จ แต่ว่าหลังจากวันนั้นที่ตกมาเนี่ยมันไม่เข้ามาบริเวณนี้แล้วครับไม่ค่อยมีขึ้นแล้วแต่วันนี้เริ่มเห็นขึ้นครับ เดี๋ยว ยังไงไม่แน่ครับ อาจจะต้องลองไปหาปลาอ่า อ่าปลาซิวนะครับปลาซิวมาลองดู ปลากายที่นี่เคยตกได้กับปลาซิวครับ อื
I wonder if you know how you for the in you how you see the and you meet it and you go in the and you know อัปเปอร์เนี่ย
นี่เพลงภาษาอะไร
ไม่รู้ ภา <laughs> ษาอังกฤษมั้ง
เหรอ
ไม่ใช่
เพลงอะไรครับ เอฟ ซี ฟังออกไหมฮะ ขออีกรอบหนึ่งจะเหมือนเดิมไหม ลองดิลองดิ ลอง
I wonder if you know funny body in you I do see the if you meet the if you go the L you know I just see เนี่ย
<laughs> มันคุ้นๆนะแต่พี่นึกไม่ออกอะ น่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ ที่เนื้อผิดเนี่ย อืมปลานิลแว้นเยอะแล้วตอนนี้ โอ้วันนี้กุ้งบ่อโต้กินดีมากครับ อ่ะแล้วเมื่อวานโต้จับกุ้งเหรอ
ค่ะ เปล่าค่ะ
บ่อบ้านใคร
บอกบ้านยายโต้
อ๋อเอาแล้วโต้มันก็มีบ่อไม่หรอมันจับไปยัง
ใช่จับไปแล้วโต้บอก
เหรอแล้วเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะ หนูถามว่าได้เยอะไหมโต้บอกว่าได้กำไรเกือบแสน
อุ้ย แล้วกุ้งเนี่ยใช้เวลาเลี้ยงไม่นานนะ
ใช่ค่ะแค่ประมาณสี่กี่เดือนเองสองเดือนสามเดือนสามเดือน
ไม่เหมือน เอออย่างที่เราเลี้ยงปลาเท่าไหร่เก้าเดือน
ใช่ค่ะ
เกือบแสน กำไรใช่ไหม
ใช่ให้บอกกำไรเกือบแสน
เอาหมิวไป ให้ให้โตสอนเลี้ยงกุ้งไป
โอ้เลี้ยงยาก
<laughs> นะปลามันอาจจะแบบอ่าวันหนึ่งให้อาหารครั้งเดียวแต่กุ้งนี่ โอ้โหต้องอยู่ทั้งวันครับคอยเช็คน้ำเช็คอะไร
เฮ้ยหน้าขาว
นี่ตะเพียนขาวตะเพียนขาวเข้าหรือเปล่าหมิวเป็นปลาอะไร เอ้ยมุดด้วยเอ้ยเอ้ยแรงดี ปลานิล สวยๆสวยๆเก็บให้หมด โอ้แป๊บเดียวครับ น่าจะห้าโลได้แล้วมั้ง เจี๊ยบ จะเขินทำไมแล้วอินเสิร์ตหน้าเฉยก็ตกไปสิ โอ้ยเจอแล้วครับกระพงนึกว่าออกคลองไปหมดแล้วนี่ กระโดดมาเลยครับตัวนี้ ไอตัวนี้ยาวขึ้นหน่อยนะ
ใช่ค่ะ
น่าจะพอหากินเป็น อ่ะวันนี้ก็ใช้เวลาประมาณไม่ถึงสองชั่วโมงเนาะ
ใช่ค่ะ
ปลารวมดูครับเยอะมากเลยนะ
เต็มเลย ปลานิลล้วน
แดดเดียวได้หลายวันครับอย่างนี้โอเคก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ๆค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย